สวัสดีค่ะ คลิปนี้สร้างสรรค์มาสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะบอกได้เลยค่ะ ดวงดาวส่องสว่างมาที่ลัคนาราศีตุลค่ะนะคะ การที่เดือนนี้นะคะ ชาวตุลจะขยันเป็นพิเศษค่ะ ตั้งใจลงมือทำงานต่างๆนะคะ จะทำให้เกิดรายได้ทำให้เกิดเงินเกิดทองขึ้นมาลัคนาราศีตุลค่ะ ตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกาเนาะ ส่งผลดีค่ะนะคะ ดังนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการเจรจาเนาะนะคะ สัญญาต่างๆเนาะนะคะ ก่อนจะเซ็นนี่ให้ดูค่ะนะคะ ถึงแม้จะเป็นนิมิตหมายอันดีต้องไม่ให้เพลี่ยงพล้ำเนาะนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วนะคะ ปัญหาเรื่องคดีความการฟ้องร้องจากเอกสารจะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีตุลจะนะจ๊ะเมื่อจะเกิดงานเนาะนะคะ ต้องตรวจตาดีๆเนาะนะคะ การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะนะคะ สามารถหาเงินได้นะคะ ได้เงินคล่องนะสิบเจ็ดไปแล้วนะคะ จะได้เงินก้อนใหญ่จ้ะนะจ๊ะสำหรับเรื่องความนะนะจ๊ะคนตุลนะคะใจเย็นๆก่อนนะคะ ยังไม่สามารถจะลงตัวได้ค่ะนะคะ สุขภาพค่ะ ระวังอุบัติเหตุเด้อนะจ๊ะอาจจะมีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลค่ะ แต่ว่าใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะคะ จะเจอหมอดียาดีจ้ะสำหรับชาวลัคนา ราศีตุลจะมีช่องทางต่างๆนะคะ เกณฑ์การเดินทางค่ะนะคะสำหรับชาวตุลนะคะ จะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยค่ะนะคะสำหรับชาวตุลในเดือนพฤศจิกายนค่ะนะคะ เดินทางไปหาตังค่ะนะคะโอเคค่ะนะคะ มาดูไพ่ยิปซีกันเนาะว่าชาวตุลจะเกิดอะไรขึ้นเนาะนะคะท่านใดต้องการคำพยากรณ์เป็นการส่วนตัวนะจ๊ะ masterfah แปดแปดแปด ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ค่ะ ค่าครูห้าร้อยเปิดไพ่ยิปซีให้ด้วยเนาะนะคะ เอาละค่ะนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลจ้ะนะจ๊ะในเดือนพฤศจิกายนค่ะนะคะ จะมีงานเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ จะมีโชคมีลาภได้เงินก้อนใหญ่มีสิทธิ์ถูกหวยรางวัลรางวัลใหญ่เลยแหละนะคะ โดยแชร์ลีออตเขาบอกอย่าลังรอค่ะ ให้ลุยไปเลยค่ะนะคะสำเร็จแน่นอนจ้ะนะจ๊ะจะมีคนมาขายขนมจีบจ้ะนะจ๊ะแต่นะคะ ให้ยังยั้งไว้ก่อนอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วนะจ๊ะอาจจะได้คนที่ยังไม่เหมาะกับดวงชะตาเราเนาะให้ใจเย็นๆก่อนเนาะนะคะ จะมีคนที่เด็กกว่าเข้าชีวิตนะจ๊ะสำหรับคนที่เป็นสาวแก่แม่ม่ายทั้งหลายเนาะนะคะ สำหรับคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะ ให้ชะลอไว้ก่อนเนาะนะคะ สำหรับอุปสรรคปัญหาที่มีอยู่จะผ่านพ้นไปได้ค่ะนะคะ ท่านใดต้องการคำพยากรณ์เป็นการส่วนตัวนะคะ ทักมาเลยค่ะนะคะ masterfah แปดแปดแปดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ